เฮ้ยใครไปหาขุดปูนำกัน
พี่รู้นี่เลยจะไปหาคุยไหน
ตามพี่มาเลยน้อง
เอาเอาเดินทาง เจโลเจโลเจโล นี่นี่นี่ มาขุดดู เออ เจอสองลูกเลย เจโลเจโล เอ๊ เจโลเจโล เอ๊ ใช่บ่ล่ะ อืม ใครจับล่ะ หอยจับเอง
ไหนไหนเห็นบ่
เดี๋ยว ขุดก่อน
อื้อหือ
โอ้นานแท้มันเลยกินได้
ได้ยังได้ยัง
เห็นแล้วเห็นแล้วจับจับจับ
ไหน
จับ
นี่ของเอง
มามาเก็บผักไปใส่ลาบปูเอง เอาดูนี่ผักชีลาว
บ่ผักชีลาวเลยเหรอ เอาอะไรบ่
เอากำหนึ่ง
กำหนึ่งเลยแม่นบ่
ต่อไปเป็นขั้นตอนการทำลาบปูนา
ขั้นที่หนึ่งล้างปูให้สะอาด
ขั้นที่สามเตรียมเครื่องแกงหั่นเลย
ช้อนอยู่ไหน
ต่อไปแกะปูแยกตัวออกจากกัน
โอ้ย เยี่ยมนี่
ขั้นที่สี่ตักปูมาตำให้แหลก ต่อไปเอาปูมากรองเอาแต่น้ำเท่านั้นเด้อพี่น้อง ขั้นตอนที่หกใส่พริกแกงปรุงรสตามชอบใส่เลย ต่อไปตั้งหม้อคนจนเดือดอย่าหยุดคนเด้อหม้อจิไหม้
มามาในเวลากินข้าว อุ้ย สุดท้ายนี้เมนูปูบ้านบ้านก็อร่อยได้เหมือนกัน